สวัสดีทุกท่านนะครับผม ก่ำลังปิ๊กมาเถิงบ้านเนาะ แล้วก็เถิงฤกษ์เถิงยามจะได้แป๋งคั่วโฮะกั๋นละ ผมแป๋งฮังเลแล้วต้องมาตะวาละนะครับ นี่จิ๊นฮังเลเป๋นโคบเป๋นโคบเลย ก็เลยว่าจะมาแป๋งคั่วโฮะนี่ ก่ำลังจะมาเยียะวันนี้เลยนะจ๊ะ โอ้ย อิดนะครับวันนี้ มา เฮามาเริ่มแก๋งกั๋นดีกว่านะครับ ก่อนอื่นผักเนี่ย มีหยังก็ใส่ๆ ไปนะครับ ผมมีก็จะมีหมู่ผักขี้หูดเนาะ อันนี้เป๋นตูนนะครับ ใส่ไปเลย ส่วนผักตี้มันเป๋นปุ๊กหั้นนะ ผมใจ๊บ่ได้สักอย่างอะ ผมบ่ฮู้จักนะครับ <laughs> บ่กล้ากิ๋นนะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาจะใจ๊อันตี้เฮาฮู้จักก็แล้วกั๋นนะ นั่นก็คือดอกแคนะครับ แล้วก็จะมีหมู่ผักแคบนะ ต๋ามนั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นบะเขือนะครับ ถั่วปู บะถั่วนะครับ ผักแข็งๆ หมดเนี่ย แล้วแต่ความชอบเลยนะว่าชอบอะหยังนะครับ ผมก็ใส่ประมาณเนี้ย มีบะแขว้ง บะถั่ว บะเขือ เหีย แค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็คั่วโฮะนี่นะ ขาดบ่ได้เลยก็คือหน่อส้มนะครับ นี่คือหน่อส้ม <laughs> ขาดไม่ได้เลยจริงๆ นะครับ แหมอย่างตี้ขาดบ่ได้เลยก็คือนี่สารตั้งต้นของมัน นั่นก็คือแก๋งฮังเลนั่นเองนะครับผมเนาะ มา ต๋อนนี้วัตถุดิบเฮาก็พร้อมเรียบร้อยละ นี่ผักมัน นี่เป๋นผักแข็งๆ นะครับ อันนี้เป๋นแก๋งฮังเล แล้วก็อันนี้ก็จะเป๋นหน่อส้มนะครับ นี่พร้อมแล้วนะครับ ผักมันวันนี้ผมจะใจ๊มีแค่ผักแคนะครับ แล้วก็อันนี้เป๋นผักละเนาะ โกสนนะครับ อันนี้ดอกแก อันนั้นเป๋นผักแคบนะครับ แค่นั้นเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นมาตั้งหม้อขางนะครับ ใส่น้ำมันลงไป เสร็จปุ๊บนะครับ ใส่น้ำพริกแก๋งเมืองลงไปสักเกิ่งถุงนะครับ น้ำพริกแก๋งเมืองนี่ใผมีก็ใจ๊เลย ใผบ่มีก็ต๋ำเอา พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปินะครับ ใผใค่ได้ก็อยู่ในตะกร้าได้เลยนะครับ กดได้เลย ตะกร้าซ้ายมือลุ่มนี่แหละเนาะ หลังจากตี้น้ำพริกหอมแล้วนะครับ เฮาก็จะเอาผักแข็งๆ ทั้งหลายเนี่ยลงไปผัดเลยนะ หมู่บะถั่ว บะเขือ บะแขว้งอะหยังเนี่ย ผัดนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ เลยจนกว่ามันจะสุกนะครับ แล้วเฮาก็จะเติมน้ำลงไปหน้อยนะครับ หื้อมันสุกง่ายขึ้นนะจ๊ะ ถ้ามันเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ ออกเป๋นสีเหลืองๆ หน้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะใส่หน่อส้มลงไปเลย วันนี้ผมจะใส่หน่อส้มนักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมมักหน่อส้ม <laughs> หน่อส้มนี่นะ ใผจะใจ๊นะครับ เอาไปต้มแหก่อนก็ได้เนอะ แล้วแต่ตี้เลยนะครับ บางตี้ก็ต้ม บางตี้ก็บ่ต้ม แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป๋นผักแคบนะครับ ผักแคบเอย ผักแคเอย ใส่เข้าไป หลังจากใส่เรียบร้อยแล้ว กลนนะครับ กลนต่อไปจนกว่าผักมันจะยอบนะ มันก็ใจ๊เวลาในก๋านกลนนิดหน่อยนะครับ คั่วโฮะนี่นะ เป๋นแหมเมนูตี้บ่สามารถเยียะหม้อน้อยได้นะครับ เพราะว่าเยียะหม้อน้อยนะ เยียะหม้อน้อยๆ นะครับ เยียะไปเยียะมามันถึงเต๋มหม้อเหมือนเดิม <laughs> ต่อไปนะครับ เฮาก็ใส่เป๋นผักละนะครับ แล้วก็จะเป๋นตูน เป๋นดอกแคนะครับ แล้วก็จะเป๋นหมู่ใบโกสน ใบบ่าขูด ต๋ามความชอบเลย ใผใค่ใส่ก็ใส่ ใค่ใส่หยังก็ใส่ได้เลยนะจ๊ะ เสร็จปุ๊บกลนต่อนะครับ กลนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะยอบนะฮะ ถ้ามันเริ่มยอบเรียบร้อยแล้ว เฮาจะปรุงรสแค่ผงปรุงรสก๋าลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงปอแล้วนะครับ เพราะอะหยังผมถึงบ่ปรุงนักนะ เพราะว่าน้ำพริกแก๋งเมืองผมปรุงไปแล้วนะครับ แหมอย่างนึ่งก็คือในแก๋งฮังเลมันก็ปรุงไปแล้วเหมือนกั๋นนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาจะบ่ปรุงนักในแก๋งโฮะ ในคั่วโฮะนะ ถ้าสมมุติเฮาปรุงไปนักเนี่ยมันจะเก็มนะครับ มันจะบ่ลำไปเหียเนาะ เอามาอี้ปอแล้วนะครับผมนะ หลังจากใส่แก๋งฮังเลเรียบร้อยนะครับ เฮาก็จะกวนต่อหื้อมันเข้ากั๋น ใจ๊เวลาในก๋านกวนๆ ผัดๆ เนี่ยสักครู่นะครับ สังเกตเลยว่าถ้าใส่แก๋งฮังเลแล้วเนี่ย มันจะดูแบบเปิ้นฮ้องว่าใด มันจะดูเปียะขึ้นนะครับ มันจะดูชื้นดูแฉะขึ้นนะฮะ เฮาใส่เส้นร้อนใส่วุ้นเส้นไปได้เลยในจังหวะนี้นะครับ ถ้าสมมุติใส่วุ้นเส้นไปเรียบร้อยเนี่ย เฮาก็จะกวนต่อนะ วุ้นเส้นนี่จะเอาเป๋นยี่ห้ออะหยังก็ได้เลยนะครับ สายฝนก็ได้ มังกรก็ได้ ยี่ห้ออะหยังก็ได้ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเส้นร้อนมันสุกแล้ว มันใก้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว นี่คือแก๋งโฮะคั่วโฮะของเฮานะครับ ประมาณนี้เลยสู เหมาะมากนะครับ ถ้าใผจะเยียะคั่วโฮะนะครับ แล้วบ่มีแก๋งฮังเลอะ ก็สามารถเอาน้ำพริกไปผัด แล้วก็ใส่ผงฮังเลก็ได้ ใส่สามจั๊นก็ได้เหมือนกั๋นนะครับ มันก็ลำเหมือนกั๋นนะ แต่ว่าถ้าใส่แก๋งฮังเลมันจะเข้มข้นกว่าอี้บ่ได้นะครับเนาะ อ่ะ ลอง เฮาก็จะมาตักใส่ถ้วยแบน <laughs> บ้านผมฮ้องถ้วยแบน <laughs> บ่ใจ้จานนะ ถ้วยแบน อ่ะ เรียบร้อยนะครับ คั่วโฮะของเฮาในวันนี้นะจ๊ะ มาถึงเวลาสมควรนะครับ ปั้นข้าวนึ่ง กุ้ยเข้าไปเลย Everybody ยอกนะครับ เข้าปาก อย่างคึนะครับ หน่อส้มนี่อย่างส้มเหมาะดีขนาดนะฮะ อันนี้เป๋นจิ๊นเป๋นกุ้มๆ เด็ด <laughs> ลองเอาไปเยียะผ่อได้เลยนะครับ คั่วโฮะนี่นะ เยียะกี่เตื้อมันก็ตึงลำนะครับ ขอคะแนนหยังวะ ขอคะแนนใส่จิ๊นนักๆ นี่ สูนี่ จิ๊นแก๋งฮังเลไปกุ้มไปก้ำนะ ปะ อย่างเหมาะ